สวัสดีจากสิงคโปร์นะครับ ผมมาสิงคโปร์ตั้งแต่ บ่ายๆวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 นะครับ วันที่ 30 พรุ่งนี้วันที่ 1 แล้วก็มะรืนวันที่ 2 วันพฤหัสก็กลับครับ วันก่อนผมก็โพสต์นะครับว่า <coughs> มาสิงคโปร์นี่มาแบบ เรียบง่าย แต่นี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ พอดีวันนี้ผมมาคราวนี้นี่ผมมาผู้เดียว หรือมาคนเดียวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ พยายามทดสอบร่างกายเพื่อที่จะแบบ เรียกว่า ยังพอไหวไหมนะ <laughs> ยัง มีความหนุ่มอยู่บ้างไหมทำนองนั้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าเมื่อเดือนมิถุนายน 2568 ก็คือ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา3 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มาครั้งหนึ่ง อาจจะเหมือนครั้งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนี่มากับศรีภรรยา ก็อาจจะต้องหาห้องที่มันดีๆหน่อย นะศรีภรรยาก็เลยพาไปจองโรงแรมแพนแปซิฟิก อยู่ใกล้ๆมารีนาเบย์แซนด์แถวนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นโรงแรมอย่างดี 4-5 ดาวเนี่ยนะครับแต่คราวนี้ไม่เหมือนกัน <coughs> คราวนี้นี่ผมก็มาคนเดียว เริ่มต้นก็แบกกระเป๋า แต่ใช้คำว่าแบกนี่ไม่ใช่ว่ามีกระเป๋าใหญ่โตอะไรเนี่ยครับก็ ถือกระเป๋าบางใบหนึ่งแบบเป้ใส่หลังเลย นะเพราะว่ามาคนเดียวแล้วก็ไม่ต้องมีเครื่องเคราอะไรมากมาย ถึงแม้มีประชุมก็ตามเนี่ยครับก็มีเสื้อเชิ้ต2ตัวเสื้อยืดตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใส่ นะก็เท่านั้นเองครับ แล้วก็ตอนมานี่แทนที่จะนั่ง รถสะดวกสะดวกมาก็มีหลายอย่างนะมีรถไฟ นะมีแท็กซี่ก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็มี รถประจำทาง พอดีผมมาประมาณ บ่าย 2 โมง แล้วก็มีประชุมนู่นน่ะ 6 โมงเย็น เป็นงานเลี้ยงต้อนรับเนี่ยนะครับ ก็เลยนั่ง รถประจำทางแล้วกันจะได้มองนู่นมองนี่บ้าง ก็เลย นั่งรถประจำทางสาย36 36นะครับ จากสนามบินชางงี ที่ สิงคโปร์เนี่ยเข้าเมือง โรงแรมผมนี่ก็อยู่ที่ถนนออเชิร์ดโรด ถนนออเชิร์ดถนนกล้วยไม้อะไรพวกนี้นะครับ เป็น โรงแรม ที่อยู่เรียกว่าต้นๆของถนน Orchard Road เลยเนี่ยครับย่านที่เป็นการค้าคือถนน Orchard Road นี่มันยาวมาก แต่ส่วนที่เป็นตั้งแต่การค้าเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่แถวโรงแรมที่ผมพักเนี่ยครับ หรือถ้าอย่างเป็นทางการนี่อาจจะเริ่มตั้งแต่พลาซ่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเจอทำเนียบประธานนายกรัฐมนตรีแล้วก็มาเจอโรงแรมที่จัดสัมมนา โรงแรมที่สัมมนาคราวนี้ชื่อโรงแรมคองคอร์ด เคยมาพักไหมครับโรงแรมคองคอร์ด นี่อยู่ตรงนี้ผมเองเลยครับ แต่ว่าค่าที่พักคืนหนึ่งอาจจะหลายพันหรือเป็นหมื่นเรื่องนี้นะครับ ผมไม่พักหรอกครับ จริงๆมีสระว่ายน้ำอย่างดีผมว่ายได้ทั้งวันทั้งแบบว่าว่ายได้เช้าเย็นเลย แต่ว่ามาคนเดียว นะไม่ได้พาศรีภรรยามาด้วย นะก็เลยนอนแบบถูกๆหน่อยบำเพ็ญทุกขกิริยา รู้สึกโรงแรมที่ผมนอนที่ประมาณพันต้นๆนะ พันเศษๆเนี่ยนะครับว่าหายาก <laughs> หายาก ที่จะเป็นโรงแรมถูกๆแบบนี้เนี่ยครับอยู่ด้านหลังของโรงแรมแพงๆอีกทีนึง ก็ไม่ใช่ว่าคนที่เข้าสัมมนาทุกคนจะนอนโรงแรมดีๆเนี่ยครับ นะโรงแรมแถวนี้มีที่ ย่อมเยาลงมาหน่อย พอสมควรเหมือนกัน 4-5,000 อะไรเงี้ยเนี่ยครับผมเห็นคนก็ไม่นอนเหมือนกัน แต่มีผมคนเดียวเนี่ยครับนอนที่ถูกที่สุด นะประมาณ1,000 กว่าบาท ซึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับนะภรรยาเห็นในคลิปที่ผมเอามาแสดงเนี่ย นะภรรยาบอกว่า <laughs> เรียกว่าโรงแรมที่พม่า เนื่องจากว่าอาจจะดู เก่าๆอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ข้างหลังผมนี่เห็นไหมครับ กระป๋องสีแดงๆ อันนี้ไม่ใช่กระป๋องโค้กนะครับ นะเป็นกระป๋องน้ำเขาแจกมา ก็เลย ถือมาด้วยนะ กระป๋องน้ำ ก็เลยนอนแบบนี้ครับนะแบบถูกๆแล้วก็เดินไปสัมมนาก็แค่เดินข้ามถนน ข้ามซอยไปนิดเดียวนะครับก็ถึงแล้ว ไม่ได้ไกลอะไรนักหนานะครับ แต่บางที่ที่ไปนอนไกลก็มีเหมือนกันนะครับ ประมาณ5 โล จากโรงแรมจัดงาน เช่นที่อเมริกาเนี่ยก็จัดงานที่โรงแรมเวสทิน ผมก็ไปนอนโรงแรมใกล้ๆใกล้ๆแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยเราสัก 4-5 โล ก็เดินเอานะ เดินก็อาจจะว่าเป็นหลายนาทีอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะ40 นาทีได้นะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเด็กนักเรียนเรียนเดินไปโรงเรียน2 กิโลโอ้โหเขาบอกไกลมาก อันนี้ผมก็พยายามเรียนเดิน 4-5 โลเนี่ยนะครับ จะได้ออกกำลังกายไปด้วย อยู่ห่างไกลจากศรีภรรยาจะได้แบบ <laughs> เรียกว่าน้ำหนักลดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ไปเพิ่มพูนน้ำหนักไม่เนื่องจากไม่มีใคร ชุบเลี้ยงดูแลทำนองนั้น แต่ก็ใส่สูทอะไรต่างๆผูกไทเรียบร้อยนะครับ ไปสัมมนา พรุ่งนี้ผมก็จะบรรยาย เรื่องเกี่ยวกับการประเมินราคาเขื่อน ที่เคยไปประเมินที่อินโดนีเซียกับที่ ลาวนะครับ เป็นการสัมมนาวิชาการ เรื่องชื่อ Pan Pacific Congress of Appraiser Valuers and Counselors คือเป็น ประเทศต่างๆที่อยู่ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเนี่ยครับตั้งแต่อเมริกาเม็กซิโกอะไรต่างๆในเอเชียในอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน Pan Pacific นะไล่มาถึงญี่ปุ่น นะหรือว่าไต้หวันจีน นะอะไรต่างเหล่านี้เนี่ยครับนะ <coughs> คราวนี้มาจัดที่สิงคโปร์ เดี๋ยวผมหวังว่าต่อไปจะมาจัดที่เมืองไทยผมจะได้เป็นเจ้าภาพบ้างเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการสัมมนาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ดีนะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับคนอื่นเขาบ้าง เราจะเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ว่าที่อื่นมันเป็นอะไรยังไงของเรานั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีวิทยากรที่เกี่ยวข้องหลายต่อหลายประเทศ ซึ่งผมก็มองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนี่จะเชิญมา บรรยายหรือเชิญมา สัมมนาที่เมืองไทยเราบ้าง เพราะการที่มีคนมาสัมมนากันเป็นร้อยเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าเรา ทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นเหมือนคนมาท่องเที่ยว คล้ายๆกับคนมาท่องเที่ยวอย่างนั้นนะครับ ซึ่งปกติผมก็จัดสัมมนานานาชาติอยู่เรื่อยๆ นะถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง ปกติการจัดสัมมนาที่สิงคโปร์เนี่ยมันต้นทุนมันแพง เพราะว่าค่าโรงแรมที่พักค่าอะไรต่างๆก็แพง สถานที่เที่ยวมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่า ก็หมุนเวียนนะครับแต่คราวนี้ก็เลยเป็นประเทศ สิงคโปร์เป็นคนที่ จัดนะครับ ผมก็เลยมาร่วมด้วย ผมก็เลยอยากเชิญชวนเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีการสัมมนาเกี่ยวเรื่องประเมินค่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยครับ ถ้าเราอยู่ในแวดวงนี้เนี่ยควรจะมา ผูกเสี่ยวหรือ make friends กับเพื่อนๆในแวดวงนี้ในประเทศอื่นบ้าง จะได้เห็นว่าบ้านเมืองอื่นเข้าไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับ ก็ไม่เลวนะครับ เราจะได้ มีหูตากว้างไกลบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้จากประเทศอื่นๆบ้าง อันนี้ผมก็เลยมาประชุมวันนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีไปที่ ย่างกุ้ง ไปกัวลาลัมเปอร์ไปมะนิลาเดี๋ยวก็มาแลกเปลี่ยนให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ประเทศไทยนี่มีผมมาคนเดียวนะงวดนี้ นะไม่มี คนอื่นเลยเนี่ยครับก็หวังว่าเนี่ย คราวหน้านี่จะมีคนอื่นมากันมากขึ้น นะอย่างที่อินโดนีเซียก็มากันเยอะไต้หวันก็มากันเยอะนะหลายต่อหลายประเทศก็มากันเยอะ นะถ้ามีโอกาสก็เราน่าจะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดกับเขาบ้าง ผมเคยเป็นเจ้าภาพจัด งาน CFC World Congress ที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยครับเมื่อรุ่นเนี่ย2549อุ้ยนานมากแล้วนะครับ นะแล้วก็อื่นๆนะครับหลายต่อหลายงาน นะ Pacific Rim Real Estate Society อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็หวังว่าเราฟังดูแล้วเนี่ยถ้าท่านอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ผมไปประชุมสัมมนาที่ไหนจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าถ้าสนใจก็มาด้วยกันได้ แน่นอนนะครับเมืองนอกเขาก็ต้องคิดค่าใช้จ่าย แต่ว่าคุ้มกับการที่เราได้มีโอกาสไป ดูประเทศอื่นๆหรือว่า make friend กับประเทศอื่น ผมไปประเมินค่าทรัพย์สินในประเทศอื่นเช่นอินโดนีเซียเวียดนามอินโดฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้เนี่ยครับผมก็ไป ใช้ทรัพยากรของเขาก็คือใช้คนแล้วก็ช่วยผมด้วยอะไรอย่างนี้ ดังนั้นการ make friend ไว้ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะครับ วันนี้ก็คุยกันพอสังเกตเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ว่างๆค่อยมาคุยกันใหม่ โชคดีนะครับ เอาราตรีสวัสดิ์นะครับตอนนี้ 21:03 น.ที่กรุงเทพของเรานี่ 20:03 น.ที่นี่เขาอยากทำให้มันเร็ว จะได้เทียบกับที่ ฮ่องกง ปักกิ่งนะเวลาเดียวกันทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย6 โมงเช้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่หรอกนะ6 โมงเช้าเขานี่ก็คือตี 5เราเนี่ยครับไม่สว่างแล้วนะครับ7 โมงเช้านะฮะที่ยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลยเพราะเท่ากับ6 โมงเช้าบ้านเรานะครับ นะแต่ว่าเขาอยากจะทำให้เวลาเหมือนกันอย่างนั้นทั้งที่เวียดนามเนี่ยยังเวลาเท่าไทยเลยนะครับ ก็คงจะคุยกันพอสังเขปนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ครับโชคดีครับ